ตาผ่องมองหน้าตาแจ่มแล้วเอ่ยถามว่า เอ็งว่า ทำไมคนเราชอบไปคิดว่าตัวเองไม่มีค่า เพราะคำพูดของคนอื่นกันละ่ะ ตาแจ่ม ตาแจ่มหัวเราะเบาๆ ก่อนตอบว่า ข้าว่า คนเรามักเผลอไปเอาความเห็นของคนอื่นมาชั่งน้ำหนักในใจ ทั้งๆที่ชีวิตของเรามันมีค่าตั้งแต่ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ต้องรอให้ใครมาตีราคาหรอก ตาผ่องพยักหน้า จริงของเอ็ง ชีวิตนี้สั้นนัก แทนที่จะเอาเวลาไปฟังคนอื่นว่า เราเป็นยังไง ทำไมไม่ฟังตัวเองบ้าง ว่าเรามีดีอะไร ตาแจ่มยิ้ม เอ็งพูดได้โดนใจ ชีวิตต้องอยู่ให้มันสุข จากข้างในจริงๆ เพราะสุดท้ายมันก็คงเหลือแต่เราที่จะเลือกให้ราคากับอะไรในชีวิต